ประเทศไทย บอลมาเสิร์ฟครับ บอลหนึ่งดีครับ ซีวิก ยกขึ้น โค้งหัวเสาครับด้านซ้าย แม่ปีนุชยังเซฟบอลไว้ได้แม่ทัดดาว เซตให้ฐาปไพพรรณไชยศรีครับตีโค้งหัวเสาด้านซ้ายลงไป แม่ ตอนนี้ ขึ้นมาดีครับ ทั้งสอง นะครับลงมาใหม่ๆนะครับ ช่วงเซตท้ายๆนะครับฐาปไพพรรณไชยศรี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับ เบอร์สิบ
Paolini serve once again. Taken down with ease. And Chaisiri finds the line. Well, Ivana Pinyapong takes this one down. Chaisiri. Good recovery from the Thais. So all square, three points apiece.
นะครับ
เอาครับเรายังนำสามคะแนนก็เสิร์ฟ บุษราให้ ขึ้นโอ้โหนี่แข็งแรงมากครับฐาปไพพรรณ เธอสูงร้อยหกสิบ เอ่อร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับแล้วสปริงก็เท้าเธอดีจริงๆครับ กระโดดได้สูงระดับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเนี่ยครับ กระโดดได้สูงเหมือนคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ
ครับผม
ฐาปไพพรรณแล้วก็เคยเล่นลิเบโร่ก็ได้ดู
Cassidy Lightman, the top server for the U S, serves from Kara. Chaisiri, blocked wide. One match point saved.
ที่จะตบแรงนะครับแล้วก็บิดข้อมือไปทางด้านขวานะครับ
ฐาปไพพรรณฐาปไพพรรณเสิร์ฟครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดอ้าวไปกันใหญ่โอ้โหนี่แหละครับ วอลเลย์บอลมักจะเป็นอย่างนี้พอรวนหรือว่า พอ ทีมมีปัญหานั้นโอ้โหแบบห่างๆก็อาจจะผิดพลาดได้อย่างนี้นะครับโอ้โห
โอ้โห
ไปกันใหญ่ครับแม่ตอนนี้ มีทั้งโชคมีทั้งฝีมือมาครบครับเซตนี้ แต่ว่าฝีมือนี่ต้องสำคัญดูครับนี่เสิร์ฟ จะบอกว่าฐาปไพพรรณตั้งใจไม่ได้ครับแต่ว่าเสิร์ฟอยากจะให้ ตั้งได้ครับให้สูงแล้วตีฐาปไพพรรณครับเขารองได้ เซอร์เบียจะได้บุกกลับขึ้น เกี่ยวไว้ได้ under ครับ ฐาปไพพรรณตีเอ้าได้แต้มครับโอ้โหหาบอลไม่เจอครับบอลพลิกเน็ตแล้วย้อยหยดลงไปเลยครับเซอร์เบียหาบอลไม่เจอ
แม่ ลูกนี้มาแบบเหนือดวงเลยครับ แม่จะให้ตีอย่างนี้อีกครั้งนึง
เสิร์ฟครับเคิร์ชบอดิวิช ขึ้นตีครับสวยมากครับฐาปไพพรรณ ไม่สูงแต่ว่ากระโดดสูงสักอย่างไม่กลัวครับ
หัวเสาทางด้านซ้ายครับบอลจ่ายมาไม่ค่อยถึงนะครับแล้วก็วางไปในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ
От хорошей защиты и от темпового волейбола они очень такие, знаете ли, заводные. Это аксиома. Поэтому, если они ведут в счете, с ними очень сложно с... противодействовать. Очень сложно их останавливать. Но вот Томком стало побольше атаковать. Такие поначалу связующие отрядил. Нет. Нет, двенадцатый номер все-таки Чайсири.
ยังดีอยู่ ตั้งครับเมียจิตะให้ตีบล็อกโอ้โหบล็อกได้ครับ
สวยครับว่านี่แหละครับ
แม่ดูครับ
ถามมาไปพัน ดูครับ
สูงแค่ร้อยหกสิบแปดเซนนะครับ
โอ้
ดูครับ
คือมิยาจิตะไม่ได้เซตง่ายก็ทำให้นากาโอกะตีดูครับใส่มือ
Мягко и без траектории, самое главное, по очень практически вниз. Ой. Неужели? Ну нет, мне показалось, что в лицо мяч попал после этого сокрушительного удара.
Ту, которая прогнозировалась, с отчаянной защитой, с хорошими эмоциями и с прекрасными скоростями. Вот они, скорости тайской команды с идеальной доводки, чего нам нельзя разрешить никогда. Поэтому вот так же подавать, как в первом сете, обязательно. Тут чистая сетка. Тут игрок с ростом сто шестьдесят восемь забьет. Так что даже шансов не будет.
อ่าครับซูยูรีเสิร์ฟ เซตมาแล้วตบครับไทยอ้าวคืนมาครับยี่สิบสี่เท่ากันฐาปไพพรรณ โอ้โหมา